สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะมาแชร์นะคะ เรื่องสารอาหารนะคะที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ในช่วงที่มีโรคระบาดแบบนี้นะคะ ก็มีคนรอบตัวนะคะ สอบถามเก๋มาว่าเออเราจะต้องทานอะไรเป็นพิเศษไหมในช่วงนี้เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงนะคะ มีภูมิต้านทานที่ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดี ก็เก๋ก็ได้ไป ค้นดูนะคะ อันนี้เก๋เอามาจากเว็บไซต์รามามหิดลนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป ค้นดูใน Google เปิดใน Google หาได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้เก๋จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังนะคะสำหรับ คนที่เออไม่อยากจะไปยุ่งยากหาข้อมูลนะคะเก๋จะมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ จาก ข้อมูลทางด้านโภชนาการที่เขาสรุปมาให้แล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือต้องได้รับสารอาหารทั้งสารอาหารหลักและสารอาหารรองนะคะ โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็วิตามิน A D E K ต่างๆนะคะ อย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ได้รับน้ำสะอาดที่เพียงพอและสมดุลอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย มีภูมิคุ้มกันที่มีประสิทธิภาพนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเน้นๆว่าสิ่งใดที่เราจะต้อง ทาน เยอะขึ้นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ภูมิคุ้มกันหรือสารที่ช่วย เสริมสร้างภูมิต้านทานเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างแรกเลยก็คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีเนี่ยหลายคนก็จะรู้ว่าเออมันช่วยป้องกันต้านทานหวัดนะคะ ช่วยเอ่อโรคออกเลือดเอ่อช่วยป้องกันแบบเลือดออกตามไรฟันโน่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้ววิตามินซีเนี่ยมันคือสารต่อต้านอนุมูลอิสระหมายความว่ามันจะช่วยส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อต้านกับสิ่งที่ ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลงนะคะ อนุมูลอิสระเนี่ยทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลง สารต่อต้านอนุมูลอิสระก็คือทำให้ร่างกายเนี่ย ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วิตามินซีเนี่ยมันช่วย ยับยั้งการเกาะจับของไวรัสกับ ผิวของเซลล์เรานะคะ จะมีสูงนะคะในผลไม้ประเภทฝรั่งนะคะ ผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ มะนาวส้มต่างๆ แต่ว่าที่สูงที่สุดเนี่ยจะมีอยู่ในฝรั่งนะคะ แล้วก็หากินได้ง่ายด้วยนะคะ ในเมืองไทยเรา เสริมเป็นอาหารเสริมก็ได้นะคะ ให้เลือกยี่ห้อที่ มีมาตรฐานนะคะ ปลอดภัย มีออ ยอนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยอย่างต่ำควรจะทานวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ก็แต่ช่วงนี้ก็สามารถที่จะโหลดไปได้เลยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมไปได้เลยนะคะ ส่วนที่เกินเนี่ยร่างกายของเราก็จะขับออกทางปัสสาวะนั่นเองนะคะ โอเค สารอาหารต่อไปนะคะ ตัวที่สองก็คือวิตามิน เอ ค่ะ วิตามิน เอ เนี่ยมันจะช่วยทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วิตามิน เอ จะมีมากในเครื่องในสัตว์นะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ ไข่แดงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผักผลไม้ก็จะมีอยู่ในผักบุ้งนะคะ ผักตำลึง แครอทนะคะ ฟักทอง อย่างที่สามนะคะ ก็คือสังกะสีนะคะ สังกะสีเนี่ยช่วยให้การเจริญเติบโตของเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเติบโตได้ดีแข็งแรงขึ้นนะคะ สังกะสีก็จะมีเยอะในเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องในสัตว์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สารอาหารที่สี่ก็คือโปรตีนนะคะ โปรตีนก็จะมีอยู่ในเนื้อสัตว์นะคะ เอ่อ แล้วก็ถั่วเปลือกแข็งนะคะ แต่ว่าถ้าในเนื้อสัตว์เนี่ยจะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูง จะมีกรดอะมิโนครบถ้วนทั้ง ทั้ง ยี่สิบ ชนิดเนี่ยเราต้องทานเนื้อสัตว์นะคะ หมุนเวียนกันไปนะคะ สลับสลับกันเพื่อให้ได้กรดอะมิโนครบถ้วนนะคะ ต่อไปอย่างที่ห้านะคะ ก็คือจุลินทรีย์สุขภาพและอาหารของจุลินทรีย์สุขภาพนะคะ จุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยก็จะพบได้ในนมเปรี้ยวนะคะ หรือว่าโยเกิร์ตที่เขาระบุว่าได้เติมจุลินทรีย์ชนิดนี้ลงไปแล้วนะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือน้ำตาลนะคะ เราควรจะเลือก สูตรที่มีน้ำตาลต่ำนะคะ เพื่อ สุขภาพของเรานะคะ แล้วก็อาหารของจุลินทรีย์ชนิดนี้เนี่ยก็จะมี พบได้ในอาหารที่มีกากใยสูงนะคะ เช่นหน่อไม้นะคะ กล้วยนะคะ กระเทียมนะคะ เป็นต้นหรือว่าในกิมจิ อาหารหมักที่หมักแบบดีนะคะ ก็จะมีพวกกิมจินะคะ ถั่วหมักแบบเทมเป้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีนะคะ ขับของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อ ลำไส้เนี่ย ขับของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีของเสียนะคะ ตกค้างอยู่ในลำไส้เรา ผนังลำไส้สะอาด ก็จะทำให้ อาหารหรือสารอาหารต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปที่ดีเนี่ย มันก็สามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ ร่างกายของเรานะคะ เขาจะทำงานร่วมกันนะคะ เป็นระบบ เมื่อทุกๆระบบทำงานได้ดี ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ นอกจากการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์และเคลียร์ลำไส้ของเราแล้วเนี่ย การนอนนะคะสำคัญมาก การนอนก็คือนอนอย่างมีคุณภาพนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมง จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงขึ้นจากฮอร์โมนที่เราได้ตอนหลับก็คือ โกรทฮอร์โมนนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่า นั่นคือร่างกายเรามีกำลังนะคะ พร้อมที่จะสู้รบกับเชื้อโรคนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เราก็ต้องทานน้ำให้เพียงพอนะคะ เอ่อ อย่างน้อยนะคะ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่า หกถึงแปด แก้ว แต่เก๋ว่ามันยังน้อยไปนะคะ ถ้าเราจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ อย่างต่ำควร สาม ลิตรขึ้นไปนะคะทุกคน อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ ใช้ช้อนของเราเองนะคะ ไม่ใช้ภาชนะร่วมกันนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ล้างมือนะคะ ก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยนะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากจะรู้นะคะ หรืออยากจะให้มาแบ่งปัน หรือว่ามีข้อติชมก็บอกกันได้เลยนะคะ เก๋ยินดีนะคะ แล้วก็อยากจะมาให้ประโยชน์กับทุกๆคนแบบนี้นะคะ ให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ